ร่อนเร่พเนจรหารักแท้จากขอบฟ้าตอนที่สามสิบเจ็ด เรื่องตลกตลก
ในชีวิตสิบกว่าปีที่คล้ายคนไม่ใช่คล้ายผีก็ไม่เชิงไม่ใช่ดิ ในชีวิตสิบกว่าปีที่คล้ายคนก็ไม่ใช่คล้ายผีก็ไม่เชิงใจเขาแข็งประหนึ่งเหล็กหิน ไม่เคยโลเลและไม่เคยอับจนหนทางอายุได้สิบห้าปีก็ดำรงตำแหน่งประมุขเคหาสน์สี่ฤดูทั้งที่ยังอยู่ในวัยเยาว์ อายุสิบแปดได้เจอรัชทายาทเฮ่อเหลียนอี้โดยบังเอิญกระทั่งถูกปลุกเร้าความกล้าหาญฮึกเหิมของเด็กหนุ่มอายุยี่สิบสามก็ซ่าเทียนซวงด้วยตัวคนเดียวสิ่งที่ควรทำก็ได้กระทำไปจนหมดสิ้น แม้ไม่อาจทิ้งชื่อเอาไว้ในประวัติศาสตร์แต่ภูเขาลำธารในรัศมีหมื่นลี้จะจารึกผลแห่งคุณงามความดีของเขาเอาไว้ยามที่โจวจื่อซูกล่าวออกไปเช่นนั้นมุมปากก็อยากยกก็ อยากยกไม่ใช่ดีอยากยกขึ้นน้อยๆซึ่งเป็นรอยยิ้ม ที่ดูเหมือนฝืนเสียมากกว่าสายตาของเขาที่กวาดมองไปสาดประกายเย็นเยียบอย่างยากจะบรรยายพริบตานั้นฝีเท้าของหวงเต้าเหรินก็หดรั้งไปเล็กน้อยความปรารถนาที่จะถอยหลังกลับผุดวาบขึ้นมาในใจแต่เมื่อเขาเหลือไปเห็นอีชิวฟงด้วยหางตาจึงทำใจกล้ายืนนิ่งไว้ หวงเต้าเหรินรู้สึกมาตลอดว่าอีชิวฟงและลูกชายของเขาที่ตายไปแล้วนั้น ล้วนเป็นเด็กหนุ่มเจ้าสำอางที่มีดีแต่หน้าตาทำสิ่งใดไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันสักอย่างแต่อาศัยสำนักด้านหลังตนที่นับวันจะเสื่อมถอยลงทุกที เชิดหน้าชูตาเอาไว้ยังพอกล้อมแกล้มปีนขึ้นมาอยู่ท่ามกลางสำนักพรรคใหญ่ทั้งหลายได้สำนักซางซานมีความสัมพันธ์อันดีกับสำนักหวาซานมาแต่แรกเริ่มหวังเต๋อเหรินรู้สึกว่าตนเห็นแก่มิตรภาพที่มีมาแล้วหลายรุ่นช่วยคนเจ้าสำนักคนนี้ทุกด้านทุกด้านทั้งหนึ่งนั้นก็โอ้อวดว่าตนช่างมีน้ำใจต่อสหาย อีกทางหนึ่งนั้นเพราะเห็นว่าอิ๋วชิฟงน่าสงสารต่อหน้าชายที่น่าสงสารและขี้ขลาดตาขาวผู้นี้ หวงเต้าเหรินจะถอยได้อย่างไรในใจเขาประเมินกลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังตน จิตใจก็พลันหนักแน่นขึ้นมาทันทีฝ่ายคนฝ่ายเขาคนเยอะถึงเพียงนี้ต่อให้หนึ่งคนเหยียบเท้าเจ้าหนึ่งข้าง ก็ยังมากพอที่เหยียบเจ้าให้กลายเป็นเส้นบะหมี่ได้ดังนั้นเขาจึงตะโกนเสียงดังกังวานพูดดีกับมันไปจะได้อะไรจับมันกลับไปไต่สวนก็รู้เองเสียงของเขาดังอยู่ใต้หูอีชีฟงพอดิบพอดีแต่ฝ่ายนั้นขมวดคิ้วเล็กน้อย โบกพัดลายภาพวาดทิวทัศน์ของเขาสองสามทีโดยไม่รู้ตัวหันศีรษะไปด้านข้างเล็กน้อย ในใจรู้สึกหงุดหงิดเต็มทนที่คบค้าสมาคมกับคนประเภทหวงเต้าเหรินรู้สึกเพียงว่าคนผู้นี้หน้าตาขี้ริ้วยังพอทำนาวแต่กริยามารยาทยิ่งเหมือนชาวป่าชาวเขา รู้คนฆ่าหมูหั่นเนื้อในตลาดสดยังสง่างามกว่าเขาตั้งเยอะไม่ค่อยฉลาดยังชอบกระโดดโลดเต้นไปทั่วอีก พออ้าปากพูดทีชาวบ้านชาวช่องแรกนี้ได้ยินกันทั่วเกรงว่าผู้อื่นจะไม่รู้ว่าเขามีตัวตนหรือไร อีชิฟงยิ้มเยาะขณะมองโจวจื่อซูไม่ได้ตอบรับบทสนทนาของหวงเต้าเหรินคิดในใจว่าหากไม่ใช่เพราะหลายปีมานี้สำนักว่าซานสืบอำนาจกังวลว่าตบมือข้างเดียวจะไม่ดังแล้วแล้วก็มีหรือจะเรียกคนที่หน้าตาอัปลักษณ์กิริยาเถื่อนถอยนี้ว่าเป็นพี่น้องหากคนปัญญาอ่อนนี้ยอมไปเสี่ยงตายก็ให้เขาไปเถิดเขาไม่รู้หัวนอนปลายเท้าตื้นลึกหนาบางของคนสองคนนี้อีกทั้งทายาทของกูเซิงนั้นก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนให้เขาไปอย่างท่าทีดูก็ใช่ว่าจะเสียเปล่า เพราะเหตุนั้นสถานการณ์จึงกระอักกระอ่วนเจตนาเดิมของหวงเต้าเหรินก็คือพอตะเกินออกไปแล้วก็ให้ยีชิวพงตอบรับจากนั้นคนกลุ่มใหญ่ก็กรูกันเข้ามาตัวเขาเองไม่ต้องลงแรงอะไรให้รออยู่ตรงนั้นอย่างกระหยิ่มยิ้มย่อง ผู้ใดจะรู้ว่าอีชิฟงกับเงียบแค่รอให้เขาบุกตะลุยโจมตีฝ่ายตรงข้ามคนคนข้างหลังต่างก็มองดูเขาอยู่เฉยๆโดยไม่รู้สาเหตุ ไม่มีผู้ใดขยับเขยื้อนแม้แต่ก้าวเดียวหลายสิบคนเบียดเสียดกันอยู่ในตรอกซอกซอยเล็กๆแห่งนี้ชั่วขณะนั้นไม่มีผู้ใดเอ่ยวาจาสักคนเงียบเชียบขณะที่เข็มหล่นลงพื้นอย่างได้ยิน เวินเคอสิงอยู่มาครึ่งชีวิตก็ยังไม่เคยเห็นภาพที่น่าประทับใจเช่นนี้เขาเป็นคนที่อยากหัวเราะก็หัวเราะ อยากร้องไห้ก็ร้องไห้อยากลวนลามก็ลวนลามมาแต่ไหนแต่ไรตอนนี้จึงไม่ไว้หน้าคนกลุ่มใหญ่พวกนี้แม้แต่น้อยหัวเราะจนตัวโก่ง ชี้หวงเต้าเหรินพร้อมก็โห่ร้องข้าว่านะพวกเจ้าไม่ได้ซักซ้อมกันให้ดีเลยลืมบทไปแล้วหรือลงไปเถิดยังไม่คุ้นวิธีก็กล้าขึ้นมาแสดงชุดใหญ่อย่างนั้นหรือไม่มีเงินรางวัลให้หรอกนะ เย่ไปอีดูอยู่ข้างๆพักหนึ่งปากก็บอกว่าเละเทะวุ่นวายกันไปหมดว่าแล้วก็หมุนตัวเดินจากไปโดยไม่สนใจหลิวเซียนเฉียวที่ถูกสกัดจุดไว้ต่อมาเงาสีขาวก็แวบหายไปทันทีโจจูซูรู้สึกว่านี่เป็นละครขบขันโดยแท้จึงไม่สนใจคนเหล่านี้อีกตั้งท่าจะจากไปเช่นกันแต่ว่าหวงเตรินกับร้องเสียงประหลาดเจ้าหนุ่มอย่าคิดนี้จากนั้นก็กระโดดเข้าใส่โจจูซูทะยานร่างขึ้นโดยไม่เหลียวหลังเพียงตวัดลั่นไสหัวไปว่าพลางม้วนแขนเสื้อปรากฏเป็นพลังแกร่งสองสายพลังสายหนึ่งซัดโดนไหล่ของหวงเตรินเข้าอย่างจัง ขณะที่อีกพลังอีกสายก็ซัดเข้าหัวเข่าของฝ่ายนั้นหวงเตรินจำใจไสหัวไปตามคำบอกอย่างว่าง่ายประดุจลูกกตัญญู เวินเค่อสิงขบขันจะต้องยันกำแพงไว้ยืดตัวตรงไม่ได้แล้วเป็นครั้งแรก ที่พบว่าโจสวีไม่เพียงเป็นคนน่ารักแต่ก็ยังมีอารมณ์ขันที่เจ้าตัวเองก็ยังไม่รู้อีกด้วยช่างสนุกสนานดีแท้ ครั้งเขายังหัวเราะไม่ทันเสร็จจาก ที่สนุกถึงขีดสุดก็กลายเป็นทุกข์ตรมในตอนท้าย หยีชีฟงฉวยโอกาสตอนที่สายตาของทุกคนไปรวมกันอยู่ที่โจจูซูลงมือโจมตีอย่างกระทันหัน ปลายกระบี่ส่งเสียงออกจากปากไม่ทักไม่ทายสักคำก็แทงตรงเข้าใส่ลำคอของเวินเค่อสิง เมื่อครู่เขาจะพูดจาโจมตีโจจูซูทุกประการราวกับไม่เห็นว่ามีเวินเค่อสิงอยู่ด้วยแต่ความจริงแล้วเขาลอบสังเกตคนผู้นี้มาโดยตลอด แม้เวินเค่อสิงจะสลายกลายเป็นเถ้าถ่านเจ้าสนาวาสารผู้งามสง่าผ่าเผยก็จดจำเขาได้ เพราะอีกฝ่ายทำให้ตน ต้องล้มคว่ำขมำหงายต่อหน้าผู้คนมากมายมาแล้วหากแค้นนี้ไม่ได้ชำระ หยีจือฟงรู้สึกว่าเสียแรงที่ตนเป็นชายชาตรีแน่นอนว่าเจ้าสำนักอี้กังวลมากไปแล้ว เนื่องจากต่อให้เขาแก้แค้นสำเร็จก็เกรงว่าบนโลกนี้คงมีคนปัญญาอ่อนไม่แค่ไม่กี่คนที่เห็นเขาเป็นชายชาตรี เวินเค่อสิงตกกำแพงและหงายหลังตลบไม่หงายหลังหลบไม่ตลบแล้วหงายหลังหลบอีชื่อเฟิงไม่ยอมรามือกอดแกว่งกระบี่หลายทีพุ่งเข้ามาอีกกระบวนท่าเหี้ยมโหดขึ้นเรื่อยๆเวินเค่อสิงติดใจสงสัยวันนั้นก็ดื่มสุราไปไม่น้อยเลยจริงๆถึงขั้นเมาหัวราน้ำจนไม่รู้วันรู้คืนลืมเรื่องที่ขัดใจเล็กๆกับเจ้าสำนักอีที่เหมือนขี้หมูราขี้หมาแห้งไปตั้งนานแล้วต่อให้เขาจำได้จริงก็คงไม่แยแสไม่ใช่สตรีที่งามหยาดฟ้ามาดินที่จะต้องรักษารูปโฉมรักษาความงดงามเสียหน่อยล้มไปแล้วก็ล้มไปสิจะมีอะไรนักหนาเชียว ดังนั้นในตอนนี้จึงไม่รู้ว่าคนผ่านทางที่บริสุทธิ์อย่างตนไปล่วงเกินเจ้าสำนักอีท่านนี้ได้อย่างไรเห็นท่าทางของอีกฝ่ายแล้วทำอย่างกับว่าตนไปแย่งภรรยาของเขามาก็มิผานเวินคือสิงรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะคนมากมายบนโลกใบนี้ไม่มีทางจะมีภรรยาเป็นผู้ชาย เขาไม่ได้ลงมือหากแต่ถอยร่นไปติดๆปากก็กล่าวว่านี่เจ้าคิดจะทำสิ่งใดอีกอีชีฟงยิ้มเยาะคนพักมารหากคนในใต้หล้าจับได้ต้องฆ่าทิ้งให้หมดเดิมทีก็เป็นพวกที่ใครต่อใครต่างตะโกนให้ตีอยู่แล้วพูดมากความก็ไร้ประโยชน์ตายเสียเถอะ เวินเคอสิงหันหน้าหลบกระบี่ยื่นสองนิ้วออกไปคีบกระบี่ของอีจีฟงอย่างแม่นยำแล้วหัวเราะเยาะใครต่อใครต่างตะโกนให้ตีขออภัยข้าไม่ใช่หนูเสียหน่อยจะช่วยอะไรข้าสักอย่างได้หรือไม่ อย่าได้จมอยู่ในความแค้นใหญ่หลวงจะเหมือนตัวเจ้าเองเป็นยาเบื่อหนู ทั้งที่เขาร้องคำรามเบาๆกระบี่ของอีชีฟงก็หักคามือการหักอาวุธของผู้อื่นในยุทธภพถือเป็นการเหยียดหยามผู้อื่นอย่างร้ายกาจแทบจะอยู่ลำดับถัดจากการฆ่าบิดาชิงภรรยาอีชีฟงตาแดงก่ำซัดฝ่ามือใส่หน้าอกเวินเคอสิงขณะเดียวกันก็กระโดดขึ้นใช้ขาข้างหนึ่งถีบใส่ช่วงล่างของเขาอย่างรวดเร็วฉับไว ดังเป็นกระบวนท่าที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างโชกโชนเคราะห์ดีหลังจากที่หวงเต้าเหรินไสหัวออกไปแล้ว ในที่สุดกลุ่มคนด้านหลังเขาที่เหมือนกำลังชมความคลื่นครืนได้สติขึ้นมาว่าตัวเองควรสมควร ควรช่วยกำจัดมารปีศาจพากันมากุ้มรุมโจวจื่อซูไม่มีผู้ใดเห็นว่าตรงมุมเล็กๆนี้เจ้าสำนักว่าซานกำลังแสดงการเตะผ่าหมากต่อหน้าทุกคน เฮ้อเมื่อเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นทุกปีทว่าปีนี้ช่างเยอะเป็นพิเศษเวิร์นคือสิงเบี่ยงตัว ยกเข่าขึ้นกระแทกกระดูกหน้าแข้งอีชิฟงพอดีต่อมามีเสียงกระดูกหักดัง เปาะ ขณะที่ฝ่ามือประกบกับอีกฝ่ายอีชิฟงรู้สึกมีกำลังภายในที่โหมกระหน่ำดังมหาสมุทรจู่โจมมาตามฝ่ามือก็พลันสะดุ้งโยงคิดจะเอามือออกแต่ไม่ทันการเสียแล้วฝ่ามือคล้ายถูกอีกฝ่ายดูดอย่างไรอย่างนั้น กำลังภายในสายนี้ทะลักทลายเข้ามาในเส้นลมปราณของเขาเหมือนลมภูเขาแผดเสียงน้ำทะเลคำรามพริบตานั้นอีชิฟงช้อนตามองสีหน้าของชายที่ชอบหัวเราะคิกคักทำตัวหล่อแหละตรงหน้าผู้นี้สีหน้าเย็นชาหน้าสะพรึงแฝงความไม่อีนังขังคอราวกับเป็นปีศาจตัวจริง ที่ฆ่าคนประหนึ่งเป็นผักปลาโดยไม่สะดุ้งสะเทือนไม่นานก็ได้เสียงกรีดร้องของหญิงสาวลมเครี้ยวกราดดุดันกวาดผ่านมาเข็มเรียวเล็กดุจขนวัวพุ่งเข้าใส่เวินคือสิงเขาปล่อยมืออีชิฟงโดยสัญชาตญาณก่อนซัดฝ่ามือผ่านอากาศไปเข็มเรียวนั้นถูกซัดกระจายหากพลังจากฝ่ามือกลับไม่สลายหญิงสาวที่มาจึงหลบไม่ทันถูกฝ่ามือของเขาซัดเข้ากลางอกอย่างจังจนลอย ออกไปกระแทกกำแพงเสียเต็มแรงโครมตุ่ม ตอนนั้นเองเวินเคอสิงถึงได้เห็นชัดถนัดตาว่าคนที่ลอบจู่โจมเขาก็คือหลิวเซียนเฉียวที่ไม่รู้ทะลวงจุดชีพจรได้ตั้งแต่เมื่อไรเขาชะงักไปถัดมาก็เหมือนเข้าใจบางอย่าง ตะโกนเสียงดังอาชวีเรียวเข้าข้าเห็นคนเป็นชู้กันโจจูชูไม่รู้จริงๆว่าควรจะกล่าวอะไรดีกับเขาทำเพียงหันกลับไปถีบคนรนหาที่ตายอย่างไม่ยอมเลิกราคนหนึ่งกระเด็นจากนั้นก้มลงดึงหลิวเซียนเฉียวขึ้นมาพลางบอกเวินกระสิงห้วนสั้นหุบปากไปได้แล้วเวินกระสิงตอบรับและหนีตามเขาไปอย่างดีอกดีใจทันทีทั้งสองเหาะเหินเดินอากาศด้วยวิชาตัวบาไม่รู้หนีมาไกลเพียงใดกระทั่งสกัด สลัดเหล่าคนชั่วน่าชังกลุ่มนั้นหลุดไปนานแล้วโจจูซูจึงหยุดฝีเท้าลงในที่สุดโยนหลิวเซียนเฉียที่ลมหายใจโรยรินไว้ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วผนึกจุดชีพจรจุดใหญ่ให้นาง เวินเคอสิงสองมือกอดอกกล่าวยิ้มเอาละสิเจ้าพานางมาด้วยก็ยิ่งยืนยันว่าเป็นพวกมารเข้าไปใหญ่การเขาใช้ความคิดก่อนรำพึงรำพันอย่างภาคภูมิใจก็ไหนไหนไหนก็คือเสียงข้าก็ไม่ดีอยู่แล้วในเมื่อเจ้าเป็นคนของข้าก็ถือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแล้วกัน โจจูซูไม่แม้แต่จะชายตามมองเขาก้มลงตรวจดูอาการบาดเจ็บของหลิวเซียนเฉียวหยิบขวดยาเล็กๆออกมาจากอกไม่สนใจเรื่องอื่นใดทั้งนั้นทั้งที่รู้ว่าหมดทางเยียวยาแต่ยังกอดความหวังอันริบหรี่ยัดยาเข้าปากนางไปก่อนเม็ดหนึ่งแล้วกล่าวว่าเล่าเหวินอมปากปากเอาไว้ใช้กินข้าวไม่ใช่เอาไว้พายลมหากออกแรงมากกว่านี้อีกนิดเดียวนางคงถูกเจ้าซัดตายคาที่แน่ เวินเคอซิงได้ยินแล้วชักจะหมดความอารมณ์แต่คำว่าเล่าเหวินที่ฟังดูสนิทสนมอย่างบอกไม่ถูกก็ทำให้จิตใจชื่นบานขึ้นมาทันทีส่วนประโยคหลังนั้นก็เชื่อไปแล้วว่านี่ตีคือสนิทสนมด่าก็คือรักนั่นเอง หลิวเซียนเฉียวไอทีหนึ่งการเคลื่อนไหวแผ่วเบานี้แทบจะนางร่างแหลกเป็นชิ้นๆดวงตาทั้งสองข้างจ้องเจอจูซูตาเขียวพูดออกไปว่า เจ้าเสแสร้งทำเป็นใจดีทำไมล่ะโจจูซูกลับไม่ได้ใส่ใจนางแค่ย้อนตัวนั่งยองๆถามบางสิ่งข้าก็ถามเจ้าวิชาแปลงโฉมของเจ้าไปเรียนมาจากที่ใดกันหลิวเซียนเฉียวไม่นึกว่าพออ้าปากก็มีคำถามเช่นนี้ออกมาจึงตะลึงงันนางถ่มน้ำลายตุ้ยเอ่ย เอ่ยด้วยลมหายใจอ่อนแรงทว่าทรหดผิดปกติว่าแล้วมันเกี่ยวอันใดกับเจ้า เบิร์นเคอซิงได้ยินดังนั้นก็เอ่ยขึ้นแม่นางหลิวการที่เจ้าแปลงโฉมก็ดีชิงเกียรติหลิวหลี่ก็ดีทั้งหมดก็เพื่ออีชีฟงอย่างนั้นหรือถ้าฉะนั้นข้าขอแนะนำสักประโยคนะผู้หญิงอัปลักษณ์ไม่กลัวโง่ก็ไม่กลัวที่น่ากลัวที่สุดคือตามืดบอดคนพรรค์นั้นเสียแรงที่ต้องต้องใจอีชีฟงหาพวกเราเจอได้อย่างไรเย่ไปอีตามคนชุดดำในตรอกซอยเล็กๆนั่นได้อย่างไร ผู้ใดจงใจนำทางผิดให้เจ้านึกว่าคนชุดดำไม่หนีไปนั้นคืออีชีฟงจะให้ลงมือกับเย่ไปอีผู้ใดเปิดโปงฐานะเจ้าต่อหน้าทุกคนเด็กโง่เขาเห็นเจ้าเป็นเกราะกำบังหรอกนะเขาเปิดโปงความในใจเด็กสาวของหญิงที่ไม่ได้อายุสิบหกอีกแล้วผู้นี้คำพูดนั้นรุนแรงถึงชีวิตยิ่งกว่าประโยคที่ด่าต่อหน้าว่าตัวอัปลักษณ์ ของเย่ไปซีเสียอีกหากหลิวเซียนเฉียวมีแรงพอจะขยับได้อีกนิดจะต้องลุกขึ้นมากัดเขาให้ตายเป็นแน่ โจจูซูบอกว่าเจ้าหุบปากเลยเวินคซิงน้อมรับคำสั่งเม้มปากแน่นทันทีทำท่า ทางราวกับอยากให้ตนเองมีกลีบปากเพียงกลีบเดียวเสียจริงโจจูซูเดาอายุหลิวเซียนเฉียวอยู่ในใจดวงหน้าทั้งคู่จับจ้องใบหน้าของนางแล้วจู่ๆก็ถามขึ้นเจ้าตอนยังเด็กเคยพบคนแปลกๆที่ไม่มีคิ้วหิวจนใกล้ตายซ้ำร้ายยังบาดเจ็บใช่ด้วยใช่หรือไม่เจ้าเคยให้ข้าวเขากินใช่หรือไม่ อาจารย์ของเขาจิวไว้อย่างตอนเด็กเคยถูกศัตรูตามฆ่าจนบาดเจ็บสาหัสต้องระเห็จไปอยู่ในหมู่บ้านชาวนาแห่งหนึ่ง ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่แดงเดียวว่ากันว่าต้องขอบคุณเด็กหญิงที่มีแผลเป็นบนหน้าคนนั้นที่แอบยกข้าวมาให้เขากินช่วยให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ลำบากสุดแสนไปได้ชินไหวจางไม่มีสิ่งใดตอบแทนเห็นนางเสียโฉมก็รู้สึกสงสารเป็นนักหนาจึงสอนวิชาแปลงโฉมให้นางนิดหน่อย แต่กำนึกว่าจะกลายเป็นการทำร้ายนางในภายหลังเอาได้ลิ้วเซียนเจียวไม่ได้พูดสิ่งใดก็จริงแต่พอได้ยินดังนั้นสีหน้าก็ใช้ความประหลาดใจแวบผ่านโจจูซูเข้าใจทันทีจึงก้มหน้าใช้ความคิด หยิบเอาขวดยารักษาแผลขวดนั้นออกมาจากอกวางไว้ข้างหน้าหลิวเซียนเจียวก่อนจะบอกว่าต่อไปเจ้าระวังตัวด้วยก็แล้วกัน จากนั้นลุกขึ้นเดินจากไปเวิ้นเคอสิงตามเจอจูซูอย่างลิงโลดใจปากยังพูดอีกว่านางลอบทำร้ายเจ้าแต่เจ้ายังดีกับนางถึงเพียงนั้นช่าง แต่ว่าเสียงของเขากลับชะงักกระทันหันเนื่องจากเห็นโจจูซูเดินไปพลางล้วงน้ำยาอีกขวดออกจากอกพลางเช็ดใบหน้าตอนแรกยังเห็นไม่ชัดเจนนะแต่พออีกฝ่ายเช็ดอยู่หลายครั้งก็ค่อยๆเห็นสีผิวที่เหมือนกัน เวินก็สิงมองตาไม่กระพริบเขาเบิกดวงตากว้างขึ้นเรื่อยๆจบตอนที่สามสิบเจ็ดนะครับขอบคุณครับ ตอนสามสิบแปดมีคลิปเก่าอยู่แล้วเนาะ ไอ้สองตอนนี้คลิปมันหายไปกันเลยต้องมาอ่านใหม่ ขอบคุณครับ